เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะพลเอกประวิตรนะคะปัดตอบรัฐมนตรีที่คะแนนรั้งท้ายในการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจจะโดนปรับครม.บอกว่าคิดไปเองค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐปฏิเสธตอบภายหลังประชุมพรรคก่อนลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยใช้เวลาประชุมเพียงสิบนาทีหลังผู้สื่อข่าวพยายามถามความเป็นเอกภาพและความกลมเกลียวของพรรคโดยให้นายอนุชานาคาสายเลขาธิการพรรคชี้แจงแทนซึ่งไม่ต้องกำชับเรื่องการโหวตแต่ไม่ตอบถึงการพูดคุยกันเรียบร้อยใช่หรือไม่เพราะไม่เช่นนั้นอาจมีสิ่งใดตามมาอีกขณะที่การปรับครม.จะมีตามมาหรือไม่พลเอกประวิตรย้อนสื่อค่ะว่าคุณปรับสี่ปรับให้ดีก็ยังไม่รู้เลยและเมื่อถามย้ำว่าคะแนนรั้งท้ายอาจถูกปรับครม.ใช่หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าคิดไปเองค่ะขณะที่นายอนุชานาคาสายเปิดเผยนะคะว่าพลเอกประวิตรได้นัดประชุมเพื่อที่จะสอบถามและระดมความเห็นสส ว่าใครมีประเด็นข้อสงสัยในการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งสสพลังประชารัฐก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะเพราะรัฐมนตรีชี้แจงปัญหาได้ชัดเจนโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงครบถ้วนทุกประเด็นทั้งนี้ในส่วนของคะแนนเสียงรัฐมนตรีจะออกมาเท่ากันหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรจะได้คะแนนโหวตมากที่สุดนั้นคิดว่ารัฐมนตรีทุกคนจะได้คะแนนเท่ากันเพราะสสทุกคนให้การยืนยันเนื่องจากการชี้แจงของรัฐมนตรีทุกคนมีความชัดเจนค่ะรวมทั้งรัฐมนตรีพรรคอื่นซึ่งสสพลังประชารัฐไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรขณะที่เรื่องกระแสข่าวว่าหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีการปรับครม.นายอนุชากล่าวนะคะว่าไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้และไม่มีกระแสข่าวการปรับครม.อย่างแน่นอนค่ะพร้อมกับยืนยันว่าไม่มีคนโหวตสวนมติของพรรคแน่นอนเพราะพลเอกประวิตรเป็นผู้มีบารมีและเป็นคนตรงไปตรงมาค่ะส่วนบารมีจะแผ่ไปถึงพรรคร่วมอื่นๆด้วยหรือไม่นั้นนายอนุชากล่าวว่าคงไม่เป็นถึงขนาดนั้นเพราะขึ้นอยู่กับการชี้แจงของรัฐมนตรีและทุกพรรคก็มีวิจารณ และทุกพรรคนะคะก็มีวิจารณญาณของตัวเองและเป็นเรื่องภายในของแต่ละพรรคค่ะ ต่อกันที่บรรยากาศการชุมนุมนะคะตำรวจปิดถนนแยกบางกระบือมุ่งหน้ารัฐสภาแล้วค่ะขณะผู้ชุมนุมทยอยรวมตัว บรรยากาศบนถนนสามเสนจากแยกบางกระบือมุ่งหน้าแยกเกียรติกายซึ่งเป็นจุดบริเวณผ่านด้านหน้าอาคารรัฐสภานะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางโพได้ปิดการจราจรจากแยกบางกระบือมุ่งหน้าแยกเกียรติกายโดยบังคับให้รถที่มาจากถนนสามเสนเลี้ยวขวาเข้าถนนอำนวยสงครามเพื่อหลีกเลี่ยงการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาค่ะทำให้การจราจรติดขัดจึงขอแนะนำประชาชนที่จะสัญจรผ่านบริเวณนี้นะคะหลีกเลี่ยงเส้นทางการจราจร ขณะที่ผู้ชุมนุมบางส่วนเริ่มที่จะทยอยเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมการชุมนุมแล้วค่ะ ปิดท้ายที่ราคาน้ำมันนะคะ ปตท.และบางจากประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ หกสิบ สตางค์เว้น E แปดห้า ขยับ สี่สิบ สตางค์ดีเซลขยับอีก ยี่สิบ สตางค์มีผลวันพรุ่งนี้ค่ะ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนและบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะประกาศปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิด หกสิบ สตางค์ค่ะยกเว้น E แปดห้า ขยับ สี่สิบ สตางค์ส่วนกลุ่มดีเซลทุกชนิดปรับขึ้น ยี่สิบ สตางค์มีผลวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไปโดยราคาขายปลีกจะเป็นดังนี้ค่ะดีเซลอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบสามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ดีเซล บี เจ็ด อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบหกบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ดีเซล บี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบหกบาทห้า สตางค์ค่ะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ E ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสี่ สตางค์ E แปดห้า อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบบาทห้าสิบสี่ สตางค์และเบนซินเฉพาะปตท.อยู่ที่ลิตรละ สามสิบสามบาทสี่สิบหก สตางค์นะคะทั้งนี้ราคาขายปลีกข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.